ดีค่ะพี่น้องมาอัปเดตเรื่องแอร์อีกแล้วพี่น้อง เมื่อกี้ช่างเพิ่นก็ได้มาเบิ่งแอร์ให้แล้วเด้อจ้าก็ประมาณว่าบ่สามารถที่จะซ่อมได้ และอีกอย่างหนึ่งเราซื้อแอร์มาบ่ทันฮอด7มื้อสามารถเปลี่ยนคืนสินค้าได้แม่นบ่ ข้อยก็เลยได้มีการจัดการเอาไอ้เอกสารที่ว่าทีมช่างเพิ่นให้ไว้นี่เนาะก็เลยแบบว่าโทรไป call center ของร้านค้าร้านนั้นน่ะอะ บัดทีนี้โทรไปแล้วเพิ่นบอกว่าเวลาทำการ 3 ถึง 5 มื้อเพิ่นว่า3 ถึง 5 มื้อแล้วแบบนี้มันสิเกิน เวลาที่กำหนดคือ7มื้อหรือเปล่า เนี่ยคือข้อที่ข้อยสงสัย แล้วข้อยคิดว่าถ้าสมมุติว่าเกินแล้วเกิดเขาบ่รับผิดชอบหรือบ่เปลี่ยนให้ข้อยข้อยสามารถที่สิแฉได้เลยบ่ สามารถที่จะแฉได้บ่ว่าซื้อมาจากตรงใดอิหยังยังไงข้อยเห็นแล้วข้อยก็เบื่อหน่ายเดะพี่น้อง บ่แม่นข้อยบ่เบื่อหน่ายข้อยรู้อยู่ว่าข้อยซื้อมาเนี่ย ข้อยเต็มใจย่างไปซื้อเอง แต่ว่าจริงๆ การบริการหลังการขายก็น่าสิแบบดีกว่านี้ อย่างทีมติดตั้งมาติดตั้งแล้วเครื่องมันเฮ็ดงานบ่ได้ก็น่าสิมีการ complain คอมหยังไปแล้ว มื้ออื่นมื้อใหม่หรือว่าก็ยกเครื่องไปคืน ยกเครื่องไปคืนมื้อใหม่ก็เอาเครื่องใหม่มาติดตั้งให้เราจั่งซี้แหม แล้วเจ้าของก็ไปรับผิดชอบไปเคลียร์ไปนั่นไปนู่นนี่กับบริษัทกันเองบ่แม่นว่าให้ลูกค้ามานั่งท่าชักกะแด่วชักกะแด่วชักกะแด่วแบบนี้ แล้วอีกอย่างหนึ่งกว่าสิได้ดำเนินการเปลี่ยนตอนนี้ก็ได้มีการเขาให้ส่งผ่านอีเมล ส่งอันพวกเอกสารนี่ผ่านอีเมลไป แล้วก็รออีกหน่วยงานหนึ่งอนุมัติ แล้วจะถึงเอาเครื่องใหม่นี่มาติดตั้งให้เราแต่ถ้าเขาบ่อนุมัติล่ะ มันเกิดความแบบเครียดในสมองของเราเพราะว่าเป็นหยังเรานี่ได้จ่ายเงินเขาไปครบจำนวนแล้วเดะ จ่ายเงินเขาไปครบจำนวนแล้ว และการบริการเขามันเป็นจั่งซี้เองบ่ เห็นแล้วข้อยก็สูนเห็นแล้วข้อยก็หน่าย ที่จริงช่างที่ว่าเป็นไอ้ของบริษัทเพิ่นบอกว่า จริงๆถ้าสมมุติมันใช้บ่ได้แบบนี้ในลักษณะแบบนี้ก็น่าสิขนสินค้ากลับไปแล้วเอาสินค้าใหม่มาเปลี่ยนแล้วที่เหลือก็คือทางบริษัททางอิหยังก็คือเคลียร์กันเอาเอง เคลียร์กันเอาเองหรือสิไปซ่อมหรือสิไปทดลองหรือสิไปเฮ็ดอิหยังก็คือไอ้ร้านค้านี่ต้องเอาสินค้ากลับไป ข้อยก็ว่ามันก็ถูกความเพิ่นนั่นล่ะ ว่าน่าสิเฮ็ดแบบนั้นจั่งซี้มันก็เสียเวลาเฮาแหม แล้วบัดนี้หลังจากรอช่างมาประเมินก็1 ถึง 3 มื้อเนาะก็3มื้อพอดีนั่นแหละ แต่ว่าบังเอิญของข้อยมันติดเสาร์อาทิตย์ เขามาติดตั้งวันศุกร์ พอแต่เขาติดตั้งวันศุกร์แล้วแล้ว กว่าช่างสิเข้ามาก็วันพุธมื้อนี้เนาะ กว่าช่างสิมาส่งเอกสารช่างก็รออีก 5 มื้อ พี่น้องคิดเบิ่ง 10 มื้อพอดี บ่ได้ใช้แอร์ บ่ได้ใช้หยังเลย จักกะอย่างเดียว โอ้ย ข้อยหน่ายอีหลี เว้าอีหลีเลยว่าคนอื่นเฮ็ดแอร์ ติดตั้งแอร์ มีโดนแจ็คพอตคือข้อยบ่ บัดนี้เขาต้องมาไล่บี้ถามข้อยว่าช่างที่ข้อยเอามาติดตั้งเป็นช่างข้อยหามาเองหรือจั่งใด โอ้ย ข้อยเอาช่างนำร้านเขาเลย ข้อยสิไปหาช่างเองจากไส ผู้ลางคนเขาว่าลางคนสั่งมาจากออนไลน์ก็บ่เห็นมีปัญหา ข้อยก็ว่าจั่งซั้นล่ะ ข้อยก็ว่าคือเจ้าว่าล่ะ ข้อยก็บ่คิดว่าร้านดังขนาดนี้อยู่ในพื้นที่ที่หรูหราหมาเห่า จะเป็นในลักษณะแบบนี้ ข้อยก็บ่ได้คาดหวัง การที่ข้อยไปซื้ออยู่ ณ จุดนั้น ข้อยก็คิดว่ามันน่าสิดีกว่าร้านค้าทั่วไป มันน่าสิดีกว่าการสั่งออนไลน์ที่เหมือนการสุ่ม กล่องสุ่มอะเนาะ ได้ดีก็ดี ได้บ่ดีก็บ่ดีจั่งซี้นะ บัดทีนี้ปรากฏว่าซื้อจากร้าน ต่อให้สิเป็นร้านดังเหมือนสิดี มันก็บ่ดีเสมอไป มันแล้วแต่ว่าสิโดนแจ็คพอตบ่โดนแจ็คพอต เพิ่นว่าจั่งซี้ โอ้ย ข้อยปวดหัวเลย แล้วไอ้การเสียก็ประมาณว่า อาจจะนะ อาจจะเป็นการใส่ไฟผิดขั้ว แต่ว่าเพิ่นมาตรวจสอบก็ใส่ไฟถูกขั้ว แต่ว่าอาการแบบนี้มันน่าสิเป็นในลักษณะแบบนั้น เพิ่นว่า เฮ้ย แล้วข้อยสิไปฮู้เรื่องฮู้ราวบ่ล่ะ ข้อยก็เป็นลูกค้า ข้อยก็มาใช้บริการเนาะ คันข้อยเฮ็ดได้เฮ็ดเป็นปานนั้น ข้อยก็เฮ็ดแอร์ใช้เองตั๊ว ข้อยสิมาซื้อหาสิแตก ว่าไปก็ได้ ลางเทื่อก็คิดอยากจ่ม มันหน่าย มันหน่ายพี่น้อง ซื้อแอร์มาสิเป็นอาทิตย์ละ บ่ทันได้ใช้อยู่ มีแต่รอ รอ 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 แล้วก็บ่ฮู้ว่าสิเป็นยังไงนี่ ก็บ่ฮู้ว่าเขาสิยกแอร์เครื่องใหม่มาให้เฮาเลย หรือว่าเขาสิหาเรื่องเล่นเส้นเล่นหยังเฮาอีก ตาหน่ายอยู่เด้อนี่ ถ้าเป็นจั่งซี้ มัน เฮ้ย ข้อยย้านเข้าขั้นหลอกลวงผู้บริโภคนี่บ่นี่ ติดต่อตั้งแต่มื้อแรกที่ซื้อมา จนมื้อนี้ 5 มื้อแล้ว บัดนี้ต้องมารออีก 5 มื้อ รอแบบบ่ฮู้ผลว่าสิเป็นยังไง แล้วก็ถ้ารอไปอีก 5 มื้อ มันก็เกินกำหนด 7 มื้อเนาะพี่น้อง ก็บ่ฮู้ว่าสิเว้าความใดอีก ก็คาดหวังว่ามันสิดีขึ้น คาดหวังว่าเขาสิเอาแอร์ตัวใหม่มาเปลี่ยนให้เฮาได้โดยไว 1 ถึง 5 มื้อ ขออย่าให้เป็นมื้อที่ 5 เลย ให้เป็นมื้ออื่นซะ เฮ็ดอิหยังก็ให้มันมีหน้ามีตาแหน่ ร้านค้าก็บ่แม่นร้านกระจอกงอกง่อย เฮ็ดอิหยังแบบนี้ก็บ่จัก เห็นแล้วข้อยก็เมื่อย ข้อยละทุกข์ใจ ไปซื้อมาก็เสียเงินไปเป็นหมื่น หมื่นกว่า 20,000 เอาแอร์มา ทันได้ใช้จักนาที เป็นแล้วก็มีแต่ต้องติดต่อศูนย์ ติดต่อคอลเซ็นเตอร์ ติดต่อช่าง ติดต่อนั่น ติดต่อนี่ ลางเทื่อข้อยก็คิดไปข้อยก็เมื่อย ลางเทื่อข้อยก็รู้สึกว่า โอ้ บางทีเนาะ การบริการ การอิหยังแบบนี้ หลังการขายนี่มันค่อนข้างที่จะปวดประสาท ขนาดว่าเฮามีความมั่นใจ เฮาคิดว่าร้านเขาเป็นร้านมาตรฐาน ช่างเอามาจากร้านกับมาตรฐาน คงสิบ่มีปัญหา สุดท้ายคือเก่า คือเก่า มีปัญหาคือเก่า แหม รางวัลที่ 1 มันคือบ่ถืกจั่งซี้แน่นะ แจ็คพอต 1 ใน 100 1 ในล้านนี่แม่งกูตลอดเลย ไอ้เรื่องเสียๆ นี่ โอ้ย อันรางวัลที่ 1 สองตัวท้ายก็เฉียดหน้าเฉียดหลังอยู่ เฮ้ย เว้าแล้วก็นาย เว้าแล้วก็สูน มื้อนี้ก็มาจ่ม มาจ่ม มาจ่มสู่ฟังคือเก่าล่ะจ้ะ หัวฟูคือเก่านี่ หัวฟูสภาพ เฮ้ย จักเรื่องจักราวอีหยังแหน่ นาย นายพี่นายน้อง โอ้ย นาย นายคักเด้ นายคักพี่น้อง นาย เมื่อย รำคาญ เหนื่อยหน่าย ท้อแท้ในจิตใจ